เจ็ดปีเต็มที่ผ่านมา พ่อนาคเคยทำให้คุณแม่เสียใจบ้างไหม เคยทำบ้างไหมเคยบ้างเล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ไม่มีมากนะเป็นเรื่อง
ตอบแบบลูกผู้ชาย
ปกติเล็กๆน้อยๆไม่เคยไม่ได้ทำถึงก็ต้องเสียอกเสียใจมากมาย
ค่ะ จ้ะ
เล็กๆน้อยๆนะวันนี้นาคต้องตั้งใจขอขมาคุณแม่นะ อ่านในกราบคุณหมอนะวันนี้ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้อีกแล้วเกสร เอาพูดเอาไม้ส่งใกล้ๆคุณนิด
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน
ต่อหน้าคุณแม่
ต่อหน้าคุณแม่
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เคยล่วงล้ำก้ำเกิน
เคยล่วงล้ำก้ำเกิน
คุณแม่ไว้
คุณแม่ไว้
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
รู้เท่าถึงการก็ดี
รู้เท่าถึงการก็ดี
รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
รู้เท่าถึงการก็ดี
ขอให้คุณแม่ผู้มีพระคุณ
ขอให้คุณแม่ผู้มีพระคุณ
จงโปรดอโหสิกรรม
จงโปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ซึ่งจะเข้าโบสถ์
ซึ่งจะเข้าโบสถ์
อุปสมบท
อุปสมบท
ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด
ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด
อาคุณแม่สาธุสาธุคำกล่าวของนาคดีทุกคำนะครับวันนี้พ่อนาคตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าคุณแม่ต่อไปนี้พ่อนาคก็จะเป็นคนดีเป็นของคุณแม่ของครอบครัวของสังคมต่อไปวันนี้คุณแม่ไม่ต้องเสียใจนะครับถึงจะไม่มีคุณพ่อนาคก็ไม่ต้องเสียใจคุณแม่เลี้ยงดูลูกมาอย่างดีพี่น้องทุกคนเป็นแวดวงที่ดีนะครับสั่งสอนอบรมดีคุณแม่จะได้ลูกกตัญญูอีกคนนะครับในอานิสงส์วันนี้พ่อนาคได้ทดแทนน้ำใจให้คุณแม่ได้ปลาบปลื้มยินดีและพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีความศรัทธาวันนี้มีความปิติยินดีว่ามีลูกมีหลานได้เป็นญาติของพระศาสนานะครับเอาไม้เอาไม้ส่งให้คุณหมอ อันนี้เป็นจาคะประดิษฐ์นะต้องกราบแบบนี้หรือว่าเขาบอกต้องกราบแบบนี้จริงๆนะต้องฝึกไว้เอาเอาหมอนออกมาก่อน ยี่แม่ชื่นใจนะแม่ก็ลุกก่อนก็ได้นะก่อนได้เลย
นั่งนั่งลงไปลูกนั่งลงไปให้สบายสบาย
นั่งสบายนะถ้านั่งอย่างนี้นั่งไปถึงหกโมงนะเอาต้องนั่งนั่งนี่
นะคะ อย่างนี้กอดได้ไม่นานนะ
นั่งให้สบายแล้วกอดกันนานๆเดี๋ยวก็จะมีเพลงให้อ่ะแค่ไหนลองฟังเพลงข้าน้ำหลงนะครับ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่รังสีสว่างแก้วที่แม่ก็อุ้มเอาลูกแก้วออกจากอู่น้ำมาใส่อ่างอาบน้ำสำอางแล้วผัดแทนละลายลูกชะโลม ทา แล้วก็เอาทารกนั้นใส่เปรตว่าโอราชา โอ้ รี ให้เจ้ารู้นอน นอนนอนนอนหนุนตักแม่นอน นอนนอนนอนลูกนอนจะกล่อมให้นอน เล็บใหญ่ ชิมพีลาพี่มานมาสดสว่างอาจากีเว้นไตรให้ยินดี ที่ดาแน่แม่ชื่นชม สองสุขสองสวัสดิ์แสงสมอาจสองสุขสมนาสองสถิตสองชื่นชมนาสองพิรุณสมฤดี นกแอบนวลนางนอนกลางสองกอดโอภาคีด้วยชีวันพันชี แม่พิมพ์ที่รักไปลง สถานทางไกลราชพิสวาสกลาดงพระสุเมนถอยลงก็ยอดองค์เป็นสภา นาทีสีทันดร
โอ้ลูกของแม่
มา ตั้งรักเกิดมาวันไม่ทันถึงท้อง ได้นะลูกร้องต้อง จาก มหา พอรักแสนนั้นบริจาคนะไม่ว่า หญิงชาย หรือว่าลูกชายเจ้าหายอาเจ้ายิ่งแม่ยังใช้ ตัวแม่กำลัง ว่าแม่หาเปลี่ยนไป ที่ร้อนเกี่ยวร้อนแม่อดใจไว้ จะหาผู้ใด เมื่อลากมาดา พอได้ พวงละอ้วนพวงน่ารักสอนให้ละรู้จักนะภาษีนะพนา ก็ตั้งแต่ เอาตั้งแต่ชาเป่าสอนนะภาษาให้กับลูกชายเจ้าได้กระแสละตามแม่สั่งสอนละก็เริ่มแง่งอนนะที่อ้อนนกใหญ่ รบกวนแม่เจ้าละก็เงาละแต่ใจว่าสิ่งไหน ไม่ได้ก็กระดิ่งนะกระบวนยาแม่ออกมาเจ้า นอนละ ตนอารมณ์และมนต์ทั้งมวลออกนาทีรินะทั้งกระดิ่งนะกระบวนทั้งดิ่งทั้งมวลนะทั้งเป็นทั้งทุกมา แม่ เราตาหน้าเสมอโลกลา ตั้งเข้ามาสู่ ประงมและประงมมาประโลมมามาลูกมานั่งจูนอนจูบฟังชมนางว่าโอเชยน้ำต้องส่งเต้า น้ำน้องสองเต้า กลิ่นอะไรตกนั่นแหละเลือดในวงนาโอพอนางเอ๋ยแสงเถื่อนผ่านแต่ไม่ได้นมเนยกัดกรองนะไม่เสวยทุกวันเวลา ฟังเจ้า คือมาเดินตัวของมันหลังน้ำวันดูที่แอบตัด จะโดดดื่มอกหลังนมมาดาและเจ้าไปบอกว่าเจ้าโบราณและเจ้าประสาทอันใด หิวนมแม่บางไหลมองให้เพื่อนนะลูกกัดแม่ จะเจ็บแค่ไหนนะกัดลงแต่แม่เจ้าแต่เข้าหัวใจแม่จะวงทำตายมาลูกกัดกินนะหัวนมของแม่ไว้นะเป็นแผลนะเป็นเพื่อนหลังออกเป็นเลือดนะที่ไหลเรียเรียละโม นะผสมมาปนตรงให้กินนะหลังไหลเลือดในสุราแค่เจ็บแค่มองหัวนมเต้า
ว่าพ่อเป็นชื่อว่าแม่นี่ช่างยากแท้เป็นผู้รับกรรมนะแกรักโลกยา ในตาดำดำตาเช้ายันค่ำนะรักดูแล ลูกน้อยละแม่ใจถ้าจะขาดโอ้สายสว่างทูลหัวของแม่ลูกร้องใจ
ละเมตาตาแต่หัวนมเป็นแผลไม่ยังอุตสาให้กินนะลูกกันเป็นละกันเป็นหัวนมละแม่แต่แปรตนระบวชนมละกินลูกหลานขนาละยังอุตสาให้กินละน้ำตาแม่รินฝนเกิดในช่วงลูกสิบคนพ่อแม่ทนเลี้ยงได้ยากจนละเข็นใจเท่าไรไม่ห่วงท่านผู้ใหญ่แม่ไม่เคยทวงละพระคุณใหญ่หลวงที่แม่เลี้ยงมาถ้ามีลูกชายก็หวังใจนะให้บวชถ้ามีลูกชายก็หวังใจนะให้บวชภาคเพียรเรียนบวชหลักศาสนา รู้รักปักมันกตัญญูตาไม่บูชาสาแทนค่าน้ำนมจะมีลูกสาวแล้วแม่ก็กล่าวจัดการถ้ามีลูกสาวแล้วแม่ก็กล่าวจัดการให้เป็นละแม่บ้านหลักฐานเหมาะสมมาเตือนตามหน้าที่ประเพณีนิยมนะแม่รักอบรมนะด้วยความอาลัยแต่ลูกรวยมากขาดหลักนะไม่แลมักมีพ่อแม่รวนแปรเปลี่ยนไปพ่อแม่ยากจนนะลูกกี่คนนะเลี้ยงได้ครั้นเลี้ยงลงไป ที่ไม่เลี้ยงแก
คา อัน บวร พ่อจงหมั่นลำลึกเวลานั่งนอนอยู่อัตรา ถึงคุณบิดามารดาทุกเช้าค่ำจะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบเราไม่เทียมทาน จะเอาภูเขามาเทียมกันก็ยังเล็กกว่า จะเปรียบแม่น้ำคงคาก็ยังมิได้ถึงพ่อจงหมั่นลำลึกนึกถึงกตัญญูพระคุณที่ท่านเลี้ยงดูนั้นมากนักพ่อจงพยายามรู้จักตอบแทน จงตั้งจิตอย่าคลอนแคลนให้เคลื่อนคลาดครานี้พ่อจะได้มีโอกาสตอบแทนคุณพ่อจงปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นบุญให้แก่บิดามารดา พ่อนาคเอ๋ย เมื่อพ่อจะย่างเท้าเข้าออกจากเคหาบายหน้าเข้าสู่วัดพระอานิสงส์ก็จะตามปรนนิบัติจนถึงเขขันพระอุโบสถพ่อจงกำหนดยับยั้งซึ่งอารมณ์ข่มเสียซึ่ง
เป็นวันดี สีวันพญาวันข้าพเจ้าจะขออัญเชิญขวัญ พ่อนาคมาพร้อมกันในวันนี้ขวัญพ่อเอ๋
อย่าละเลยเที่ยวสัญจรอย่าบุกป่าฝ่าดงดอนเที่ยวดนเดิน วันพ่ออย่ามัวไปเพลิดเพลินกับกินนอนกินนรี เที่ยวสิงสู่อยู่โคเทินเนินภูผาวันพ่ออย่าไปให้ไกลตาจะว้าเว อีกทั้งบึงบางวางทะเลวันพ่ออย่าได้ไป ถึงแม้สาน้ำชราไรอโนดาตไม่ควรจะฟาดฟันวันพ่อเอ๋ย อย่าเที่ยวไปให้ไกลเขาอย่าเตร็ดเตร่นิรเทศสัญจรไป อย่าลงเข้าพุ่มไพชมสิงสาราสัตว์เพราะเสือสีมีสารพัดทั้งโคถึงมฤคา อีกทั้งชนีผีโป่งป่าร้องอยู่ดง ดัง วันพ่ออย่าไปงงหลงฟังให้เนิ่นนาน เชิญขวัญพ่อมาชมเครื่องอัฐบริขารเป็นต้นว่าผ้าไตรจีวรบริขารอันประเสริฐ บาทเหล็กอันล้ำเลิศสลักลาย ยามสะพายกำมะหยี่ดอกกันสีงามคมคำกาใส่น้ำเครื่องถมตารปัดนะเสืออ่อนพัดหน้าชมเชย พ่อนาคเอ๋ย เชิญขวัญแก้วมาชมแก้วมณีสว่างสวัยสะอาดกล่าวคือพระศาสนาอันบริสุทธิ์นะอันว่ากุลบุตรบวชแล้วย่อมยินดี เชิญขวัญพ่อนาคมาในวันนี้จงมาสถิตประจำกายปราศจากโพยภัยอันตรายทั้งหมดนะจงกำหนดต่อไป แต่วันนี้ ขวัญเอ๋ยขวัญเนื้ออยู่กับเนื้อขวัญตัวอยู่กับตัวขวัญใจอยู่กับใจขวัญของพ่อนาคอยู่แห่งหนตำบลใดบัดนี้ขอได้รับทราบว่าวันพรุ่งนี้เช้าพ่อนาคก็จะเข้าโบสถ์อุปสมบทเป็นญาติกับพระศาสนาขอให้มิ่งขวัญทั้งหลายของพ่อนาคเข้าสู่ร่างกายให้เกิดสิริมงคลและมิ่งขวัญด้วยเถิด ตาม
ค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะกระชับเข้ามาด้วยชัยยมังคลังถ้ามันยาวไปนะ
อ่าแล้ว
ชัยยะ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 สั้นๆก็ได้นะแม่นะ
โอ้นะจ๊ะนะจ๊ะไม่ดี
จะได้จำได้ นะจ๊ะนะจ๊ะไม่เอานะ
อ่าวันนี้บายสีสวยสดงดงามเป็นบายสีสู่ขวัญนะครับเทพเทวดาสถิตอยู่ยอดบายสีขอชมบายสีจบบายสีก็จะได้อ่าเวียนเทียนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ จีนบายสี ช่างโยนช่างงามเลิศล้นเป็นนัก เป็นนาดีจังคอดีจังแค่ลาดีจังแขนดีจัง ทำลาบัวลายบัวคลำดูงามตาจะแก่เป็นรักเราว่าไทยอย่าง จะงามสมบูรณ์ชายละรถนะจะนา อายุรุ่งราวทุกอย่างเข้าสิบหกละผมดำละคิ้วดกละแลดูงามสง่าทั้งหยดทั้งย้อยมันดังกับคอยละมุกตาเออพระตังมา ได้พบนางแต่ทางเอียง เราว่าชายหาดหรือละพังละมีละผมจะรักสังประสานโรคดอกเป็นงอกข้างในมันปองระตัวเสียจังละใครหนอใครช่างประดิษฐ์ประดาเอาเชิญที่มองละแต่ทองวิเศษนะประดับด้วยเพชรนะเออมันไม่กล้านั่นแหละดูพลอยดูฟังปักมันเอาราวในตาจะแกะเป็นมาเราเมื่อวารถนาขึ้นตรงนะและดูที่ท่านละใครอยากเมเรียและดูสวยดีก็น่าพิศเรามันละดูเอวเรื่องมันก็คิวตลอดทั้งคิวก็หลับจะทงละเมื่อพารถพอลงนะมาพบมาเมรีและดูรูปร่างเอ้ยละใครอยากสาวรุ่นโต แม่คุณทำไมถึงสวยอย่างนี้น่าจะหอมมันควันตูมาให้พี่จูบสักทีละเมเอ๋ยเมรีอย่าทำเอียงอายมีทั้งดอกบัวเอ้ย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 นั่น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  ทั้งพวงระยะละพี่มือใครนะ มาทำละเขาไว้ลูกเสือลูกกลางทั้งรูปความลูกซ้ายบางก็นะหรือก็ตายนะก็เกี่ยวพันว่าทั้งมีสามละดูงามก็ระยับรายทองต้องประดับละเหมือนดังเสือวันละแก้วไว้เอื้อมทองก็เรื่องแต่ของสำคัญจะแก่เป็นทั้งงามมันดูราว่าเป็นนั้นลงระว่าทองที่หาทองตอนมาในการเออพระเมตตา นะเราไม่ให้จากเธอฟ้าเพราะที่แม่มาเพียงเข้ามาพลางไพรแต่ดูบายสีนาดีจังเหมาะสมนะจังน่าเชยชมแม่งามถูกใจจังงามประเสริฐงามเลิศวิไลเขานำเอาไปละสู่โลกา ที่ที่ เอ๋ยนาง อาปรบมือให้ครูบาศรีด้วยปรบมือ ให้ปี่พาทย์ด้วยปรบมือให้เครื่องเสียงด้วยปรบมือให้คุณหมอเลิศชัยหมอสุธิรักษ์ด้วยและอย่าลืมปรบมือให้ตัวเองด้วย
พอบอกว่าตบให้ตัวเองที่ตบซะดังเลย เอา ไปกลับให้บ้านนะ มีความหมายมีค่า คือต้องบวชสวดมา แทนคุณค่าน้ำนม ลาจากลา แล้วที่ลาตาทองสามเดือนจากกันสามวันอย่าตรงขอลาไปห้อง โปรดอย่า เปลี่ยนใจให้พลังเคืองอย่างอนเอาเจ้าดาวเรืองไปห่มผ้าเหลืองเปลืองทุกปลา บุญคุณมาดาแล้วพัฒนาแต่จิตอนงศาสนามั่นคงผลบุญหนุนส่งให้เราสุขใจ ต้องลาแล้วเรา ลาลูกสาวไว้สา เคยเที่ยวเตร่เฮฮา ลุยน้ำท่าป่าไพร เคยกินเคยนอนดูหนังละครด้วยใจ เพื่อนจงอภัยไม่มีสิ่งใด ผ่านมา บอกก่อนบวชสวดมนต์สอนวิชาบวชให้แม่แผ่เมตตาปลุกจิตศรัทธาศึกษาพระธรรม รอวันการดาไม่นานจะมาอยู่เย็นเป็นยาม จากกันก่อนคนงามขอสภายามทำกิจของสงฆ์